สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันวาทีร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันมั่ง จากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ ช่วงนี้บ้านเราจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวรีชนิดไออาร์เมื่อเช้านี้จะเห็นว่าบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะมีเมฆปกคลุมค่อนข้างมากค่ะ จากเรดาร์ชุมพรเช้านี้พบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะอยู่ทางด้านประเทศเมียนมานะคะ จังหวัดชุมพรค่ะสุราษฎร์บางส่วนนะคะและก็จังหวัดระนองค่ะ และก็จากเรดาร์สทิงพระเมื่อเช้าค่ะจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะบริเวณหน้าจังหวัดกระบี่ค่ะและก็กลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางอีกกลุ่มนึงนะคะอยู่ทางอ่าวไทยตอนล่างค่ะหน้าจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดปัตตานีค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ สามสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์กับอำเภอสะเดาจังหวัด Songkhla ค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งออกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะพบว่าภาคใต้เรานะคะมีฝนเล็กน้อย ฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางและก็มีฝนหนักบางแห่งนะคะโดยวัดฝนมากสุดที่สนามบิน นครศรีธรรมราชค่ะได้ ห้าสิบจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออก ภาคใต้ฝั่งออกเราวันนี้นะคะมีเมฆเป็นส่วนมากและก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ภาพรวมแล้วจะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตั้งแต่เพชรบุรีจนถึง Songkhla นะคะจะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ทางด้านปัตตานียะลาและก็นราธิวาสจะมีฝนน้อยกว่าพื้นที่อื่นมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ จังหวัดเพชรบุรีกับประจวบและก็โซนของสุราษฎร์นะคะอาจจะมีลักษณะของอากาศร้อนในตอนกลางวันได้ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะอย่างไรก็ตามช่วงนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังนะคะอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลื่นลมค่ะเป็นลมนะคะตะวันออกตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้มีคลื่นทางฝั่ง นะคะทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือโดยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะ คาดหมายภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าในช่วงของวันที่สองถึงแปดนี้นะคะสำหรับภาคใต้ตอนบน วันที่สองนะคะถึงวันที่หกนะคะจะมีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ แล้วก็วันที่เจ็ด แปดจะมีฝนร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างค่ะ ก็จะจากวันนี้จากวันที่สองนะคะจนถึงวันที่หกก็จะมีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ในส่วนของวันที่เจ็ดและวันที่แปดจะมีฝนร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะข้อจบการพยากรณ์อากาศประจำวันไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน